อ้าวไงน้องสาวพี่คิดถึงกันไหม
ไม่เลยสักนิด พี่ปล่อยให้ฉันทำงานอยู่คนเดียว ฉันเหนื่อยนะรู้ไหม
พี่ขอโทษได้ไหมเล่าก็พี่ติดคุกนี่นะ
ไม่ให้อภัย
เอาหน้าเดือนเดียวเองป้ากลับบ้านกัน
เชอะก็ได้นะ ซิก ตามมาเร็ว
6 ปีก่อน สุดท้ายแล้ว เรื่องทุกอย่างมันก็แค่การแสดง ที่เป็นแค่แผนของฉันกับจอมพลกัต ความรู้สึกของผมตอนนี้น่ะเหรอ หมดศรัทธากับมนุษย์ไปตั้งแต่6 ปีก่อนแล้วล่ะ แล้วก็เรื่องสำคัญ นี่สินะ รายชื่อของคนที่ใช้ประโยชน์ได้นะ พวกฉันกลับมาแล้วไงล่ะ